Good morning, how are you? สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยคุณครูปริศนาจตุรปา เรายังเรียนอยู่ใน unit ที่ สี่ Summer Year in Japan วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่อง What day is it today? ไปรับฟังเนื้อหาและเรียนเนื้อหาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนอ่านออกเสียง บอกความหมายของวันเป็นภาษาอังกฤษได้ สอง นักเรียนถามและตอบเกี่ยวกับวันเป็นภาษาอังกฤษได้ และข้อที่ สาม นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับวันนี้เราจะใช้หนังสือเรียน Super Kid หน้าที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ตามตัวอย่างในภาพนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเรียนเนื้อหาในวันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำศัพท์เหล่านี้เราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้ว ให้นักเรียนฟังและอ่านออกเสียงตามนะคะ
Unit four. Souvenirs in Japan. Talk about it. Pages twenty-eight and twenty-nine. A. Listen, point, and repeat.
Fans. Keychains. Postcards. T-shirts. Sweatshirts. Wallets. Mugs. In front of. Behind. Above.
เอาละค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับการถามวันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า What day is it today? ถ้าหากพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราฟังเนื้อหาไปพร้อมๆกันนะคะ
Page thirty. Say it. Listen and repeat.
What day is it today?
It's Wednesday.
How do you spell Wednesday?
W E D N E S D A Y.
จากที่นักเรียนฟังทั้งสองคนสนทนากันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ การถามวันเป็นภาษาอังกฤษ และการตอบวันเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาเรียนเนื้อหาพร้อมๆกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ What day is it today? What day is it today? มีความหมายว่าวันนี้คือวันอะไรนั่นเองค่ะ It's Wednesday. It's Wednesday. วันนี้คือวันพุธ ตัวอักษรสีเขียวนักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นวันอื่นๆได้ด้วยนะคะ How do you spell Wednesday? How do you spell Wednesday? แล้ววันพุธสะกดอย่างไรคะ W E D N E S D A Y เป็นยังไงกันบ้างคะ การถามและการตอบภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากไม่ยากเราไปทดสอบกันเลยค่ะ เรามาเรียนคำศัพท์วันเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า days days of week ในหนึ่งสัปดาห์มีวันอะไรกันบ้าง Monday M O N D A Y Monday วันจันทร์ค่ะ Tuesday T U E S D A Y Tuesday วันอังคารค่ะ Wednesday W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธค่ะ Thursday T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสค่ะ Friday F R I D A Y Friday วันศุกร์ค่ะ Saturday S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์ค่ะ Sunday S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ค่ะ เรามาฝึกถามและตอบวันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าหากพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ What day is it today? วันนี้เป็นวันอะไรคะ It's Thursday. เป็นวันพฤหัสค่ะ รูปภาพที่สอง What day is it today? It's Tuesday. วันอังคารค่ะ รูปภาพที่สามค่ะ What day is it today? It's Friday. วันศุกร์ค่ะ และรูปภาพที่สี่ค่ะ ถามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ What day is it today? คำตอบก็คือ It's Saturday. วันเสาร์ค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัด Activity Book หน้าที่ ยี่สิบหก ค่ะ เปิดแบบฝึกหัด Activity Book หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ ให้นักเรียน listen and write the number ฟังและเขียนตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Page twenty-six. A. Listen and number.
Number one.
What day is it today? It's Sunday.
Number two.
What day is it today?
It's Tuesday. Number three.
What day is it today?
It's Wednesday. Number four. What day is it today?
It's Monday.
Number five.
What day is it today?
It's Thursday.
Number six. What day is it today?
It's Friday.
Number seven.
What day is it today?
It's Saturday.
เอาละค่ะ เรามาตรวจคำตอบกันดีกว่านะคะ ในกิจกรรม A เมื่อนักเรียน listen ฟัง แล้วก็เขียนตัวเลขลงไปแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนลองตรวจเช็คลงในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองทำถูกต้องหรือเปล่า ปรับปรุงและแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรม A เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบนะคะ ในแต่ละข้อนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนลงมาเขียนประโยคคำถามและคำตอบให้ตรงกันนะคะ เช่นข้อที่หนึ่งค่ะ รูปภาพนะคะ ข้อที่หนึ่งอยู่ตรงไหน ให้นักเรียนไปดูที่กิจกรรม A นะคะ แล้วก็เติมคำถามลงไปค่ะ What day is it today? คำตอบก็คือ It's Sunday นะคะ รูปภาพต่อไปค่ะ กิจกรรม A ข้อไหนตอบหมายเลขสองคะ เราก็จะถามว่า What day is it today? คำตอบก็คือ It's Tuesday นะคะให้นักเรียนเขียนประโยคคำถามและคำตอบแบบนี้ลงไปเรื่อยๆทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ หลังจากนั้นกิจกรรม C ค่ะ Answer the question ให้นักเรียนเขียนบอกวันที่นักเรียนเรียน วิชาภาษาอังกฤษนะคะ กับหัวข้อ What day is it today? แล้วก็ตอบมาเป็นวันนะคะ ว่านักเรียนเรียนวิชานี้ในวันไหนค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะทั้งหมดนะคะในแบบฝึกหัด กิจกรรม A ถึงกิจกรรม C ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ภาระงานนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก กิจกรรม A ถึงกิจกรรม C ให้เสร็จนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงไปในเอกสาร แล้วก็ส่งมาให้ครูในไลน์กลุ่มห้องเรียนของตนเองด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูลาก่อนค่ะ Goodbye, see you again next time.